โอ้โหย ได้มาสวยๆ
เขื่อนคลองกลาง เคลื่อนไหวร่างกายได้เลยเนี่ย สวยงาม
สวยเลยอะ
ผาผึ้ง นครนายก นู่นเขาบ้านเรา
เขาบ้านเรา เขาบ้านเรา
เขาตะเภา
เขาตะเภาบ้านเรา ปราจีน
เขาตะเภามันมองไกลๆก็สวยว่ะ
ใกล้ๆมันก็ยังสวย แต่มันมองดูใกล้ๆมันแหลม
เออ
มันด้าน
นี่
มันมองดูเตี้ย
เออ
ดูใกล้บ้านเรามันสูงๆ
มันมองดูแหลม
มันแหลมสูง
อันนี้มันมองดูเป็นลาบๆออกไปเห็นนะ
เป็นลาบๆ เขาเล็ก
ผาผึ้ง
เลยกลายเป็นเขานี่ นั่นเลย
บ้านเราไม่เคยได้มากันหรอก ไอ้ผาเนี่ย
ไม่มีใครเข้ามา ไหนพามา นั่นหรอก เนี่ย